สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนากันนะครับดวงเก้าวันดวงตั้งแต่วันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับจากการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมดสามสำรับเช่นเดิมนะครับ และก็ไพ่ทั้งสามสำรับนั้นได้มีการเตรียมด้วยการสับด้วยการกรีดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะเปิดไพ่พยากรณ์ดวงนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับก็ขอพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอะไรถ้าไม่ดีนะครับหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องของการงานนะครับที่ส่งผลเกี่ยวโยงถึงเรื่องของการเงินนะครับของชาวลัคนากัน ในช่วง เก้าวันนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้นะครับชาวลัคนากันไพ่ใบแรกนะครับห้าเหรียญนะครับ Five of Pentacles นะครับชาวกันลัคนากันนะครับตาที่ผ่านมาท่านใดที่อยู่ในสถานการณ์ของ การกรุกระในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการงานที่อาจจะไม่ค่อยราบรื่นนะครับหรือบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องแก้ไขอะไรมากมายนะครับที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้การเดินหน้าไปของการเติบโตบางทีก็อาจจะไม่ได้รับความสำเร็จเท่าที่ควรสถานการณ์เหล่านั้นนะครับก็กำลังจะคลี่คลายออกไป ในช่วงเก้าวันนี้นะครับก็ที่จะก้าวไปสู่ในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับส่วนคนที่ไม่มีปัญหาอะไรก็จะมีการเดินหน้าต่อไปกับความเติบโตในทิศทางที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ The Hangman นะครับก็มีขึ้นเหมือนกับของชาวราศีกันเลยนะครับ The Hangman อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่เราเคยพบเคยเจอนะครับบางทีเราก็หาสถานการณ์ของการที่จะก้าวออกจากสถานการณ์นั้นยุ่งยากลำบากไม่พบหนทางที่จะก้าวออกจากสถานการณ์ของความไม่สำเร็จ นะครับที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้เรามีในเรื่องของการใช้ความอดทนรอนะครับเพราะฉะนั้นการที่ช่วง การใช้ความอดทนรอนั้นชาวลัคนากันอาจจะต้องใช้ดุลยพินิจในการพิจารณานะครับช่วงที่รอโอกาสรอ การที่จะพบเส้นทางในการที่จะไปสู่ของความเติบโตนั้นก็ให้พิจารณามองหลายๆมุมหลายๆรูปแบบนะครับเหมือนกับเหมือนกับของชาวราศีกันนะครับก็คือมองอะไรที่มันแตกต่างออกไปจากเดิมนะครับบางทีที่เรามอง แนวเดิมๆบางทีก็อาจจะไม่เจอเส้นทางที่จะไปสู่ของความเติบโตเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้น การที่เรามองอะไรที่หลายๆแง่หลายๆมุมมองมุมกลับมองกลับหัวมุมมองนะครับก็ จะทำให้เราพบกับเส้นทางที่ดีๆนะครับซึ่งบางทีเราก็คาดไม่ถึงนะครับว่าเส้นทางที่มันแปลกแหวกแนวไปจากการมองที่คนอื่นก็มองกันทั่วไปหรือที่เราเคยมองนะครับซึ่งบางทียิ่งมองก็ยิ่งเจอต่างตันแต่ถ้าเรามองในแง่ย้อนกลับในมองมุมที่แตกต่างออกไป ที่มันไม่ค่อยเป็นปกติสักเท่าไหร่กับที่เขามองกันนะครับก็อาจจะพบเส้นทางดีๆที่ทำให้เรานั้นก้าวออกจากสถานการณ์ ที่ มีความยุ่งยากความหนาวเหน็บเหล่านั้นนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับไพ่ใบต่อมานะครับเดอะมูนนะครับบางคนก็อยู่ในสถานการณ์ของความคิดกังวลที่ผ่านมาสถานการณ์ของความไม่แน่ใจกับสถานการณ์ของการงานหรือธุรกิจนะครับบางคนก็หวาดหวั่นกลัวจะเกิดการสั่นคลอนอะไรขึ้นในสถานการณ์ของการงานหรือธุรกิจนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของความวิตกกังวลนะครับที่ทำให้ชาว ลัคนากันในช่วงนี้อาจจะภาวะพะวงที่อาจจะสร้างความกลุ้มใจให้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น สร้างความเบิกบานให้เกิดขึ้นในทุกๆเวลาในทุกๆวันนะครับเราจะได้มีพลังในการที่จะคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบในทิศทางที่ดีที่จะพบกับเส้นทางที่จะไปสู่ของความสว่างในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ออกมาใบต่อมานะครับ Three of Pentacles สามเหรียญนะครับการที่ ทั้งความคิดของตัวเองแล้วก็การที่ ฟังจากความคิดของผู้อื่นนะครับหรือการที่ได้รับคำแนะนำจากความคิดของผู้อื่นเข้ามานะครับก็จะทำให้เราได้รับความกระจ่างขึ้นนะครับอะไรที่เรากังวลบางทีก็คนอื่นเข้ามาให้คำแนะนำให้เราคลี่คลายสถานการณ์นั้นเราไปสู่ของความมั่นคงในทิศทางที่ดีต่อไปที่จะเกิดขึ้นนะครับและไพ่ใบต่อมานะครับชัยชนะก็จะมีเข้ามานะครับไพ่ Victory Six of Wands หกไม้เท้านะครับอะไรที่เราเราเปลี่ยนพยายามมานะครับก็จะเกิดความสำเร็จได้รับชัยชนะแม้จะเดินมา ทางมาไกลพอสมควรนะครับกับความเหน็ดเหนื่อยนะครับที่ชาวลัคนากันอาจจะต้องเจอกับการเดินมากับการต่อสู้เปลี่ยนพยายามนะครับที่ผ่านมาอยู่ในสถานการณ์ของ ความไม่ค่อยแน่ชัดไม่ค่อยแน่ใจกับการ ความมั่นคงที่ว่าจะมีแนวทางที่จะเกิดขึ้นกับความสำเร็จหรือไม่นะครับแต่ต่อไปนี้สิ่งดีๆก็จะเข้ามาให้ในทิศทางที่จะได้รับชัยชนะนะครับเป็นสิ่งที่ใครๆก็ยอมรับในเรื่องของผลงานในทิศทางที่ดีเป็นที่ชื่นชมของมวลประชาในทิศทางที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับบางทีใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายใดๆที่ผ่านมาบางทีก็ขาดการสนับสนุนขาดการอุดหนุน ในค่อนข้างที่ ไม่ค่อยได้รับการส่งเสริมที่ดีสักเท่าไหร่นะครับสถานการณ์นั้นเลยอยู่ในสถานการณ์ของความ ยุ่งยากลำบากนะครับแต่ต่อไปก็จะ ได้รับพลังสนับสนุนในทิศทางที่ดีที่จะมีเข้ามาและก็ไปสู่ของความสำเร็จนะครับการส่งเสริมจากแนวความคิดของผู้อื่นเข้ามาเสริมให้ความคิดเห็นในการ ชี้แนะในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ลูกค้าลูกขายผู้ใช้บริการก็จะเข้ามาอุดหนุนส่งเสริม ในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสของการที่จะคว้าชัยชนะกับความสำเร็จความเติบโตนะครับแล้วก็ความสำเร็จก็ขึ้นมานะครับเก้าถ้วยนะครับชัยชนะที่เกิดขึ้นกับความสำเร็จเสร็จสิ้นแบบสมบูรณ์นะครับที่เข้ามาเติมเต็มกับความเป็นเก้าถ้วย Nine of Cups นะครับที่จะสร้างความเบิกบานสดใสให้เกิดขึ้นกับผลสำเร็จที่จะเกิดขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับ แม้ว่าที่ผ่านมาบางทีท่านทุ่มเทบ้างมีการละเลยบ้างอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จเบ็ดเสร็จในทิศทางที่ดีที่จะเข้ามาตอบโจทย์นะครับออกจากสถานการณ์ของความยุ่งยากอะไรที่เคยเป็นปัญหาและก็เป็นการเสียเวลาอยู่นะครับที่ผ่านมา ที่ทำให้อึดอัดให้เกิดความทุลักทุเลนะครับเดิน ล้มบ้างลุกบ้างนะครับสถานการณ์เหล่านั้นที่ไม่เติมเต็มนั่นเอง ที่จำเป็นให้ชาวลัคนากันต้องออกจากสถานการณ์นั้นนะครับกับความสำเร็จที่มีเข้ามาและก็ไปสู่อนาคตที่สดใส มากกว่าที่เคยอยู่นะครับที่เคยจัดการหรือเคยดำรงตำแหน่งในตำแหน่งนั้นหรือในการดูแลธุรกิจการงานนั้นนะครับที่มันยังไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควรนะครับแล้วก็ การจัดการบริหารในทิศทางที่ดีราชาถือดาบนะครับ King of Swords นะครับเป็นผู้ที่มีทั้งประสบการณ์ความรู้มีความสามารถในทิศทางที่ดีการที่จะบริหารจัดการนะครับที่จะเกิดความสำเร็จที่จะมีเข้ามาให้กับชาวลัคนากันนะครับแล้วก็ไพ่ในตำแหน่งที่เก้านะครับเลขอะไร เลขที่มงคลนะครับ ต้องปิดไว้นิดหนึ่งนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการจำกัดอายุผู้ชมอีกนะครับไพ่ใบนี้แหละคลิปที่ผ่านมาส่งผลให้กับ หมอมาแล้วนะครับในเรื่องของการต้องถูกจำกัดในเรื่องของผู้ชมนะครับ อะไรที่ drop ลงไป down ลงไปที่ผ่านมานะครับก็จะได้รับการแก้ไขในทิศทางที่ดีกลับมาฟื้นฟูโดดเด่น เปล่งประกายเจิดจ้านะครับเป็นที่ยอมรับของสังคมเป็นที่ยอมรับของมวลประชาต่อไปนะครับก็กลับมาฟื้นฟูได้รับปรับสมดุลในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับก็ตั้งไพ่ใบแรกที่ขึ้นมานะครับในเรื่องของที่ผ่านมาเจอกับสถานการณ์ความยุ่งยากให้กับชาวลัคนากันนะครับอยู่ในสถานการณ์ของการกระท่อนกระแท่นเดินมาด้วยความทุลักทุเลบ้างนะครับลงบ้างลุกบ้างทำให้มีดาวลงไปรอบลงไปนะครับก็สถานการณ์นั้นก็จะได้รับการแก้ไข ที่ชาวลัคนากันเข้ามาจัดการและก็วางระบบระเบียบนะครับใช้เหตุใช้ผลใช้ความรู้ประสบการณ์ความสามารถและก็ตั้งระดมความคิดของผู้อื่นเข้ามาผสมผสานนะครับตั้งคำแนะนำการคุยกันกับหลายๆฝ่ายเพื่อเสริมความรู้ความเข้าใจนะครับแล้วก็มองอะไรที่เป็นมุมแตกต่างออกไปจากเดิม ที่เคยมองนะครับที่ยิ่งมองที่ผ่านมาบางทียิ่งมองก็ยิ่งไม่เจริญเติบโตแต่การ รู้จักคิดมองในมุมกลับนะครับหรือในมุมแตกต่างก็จะได้พบกับเส้นทางที่ดีๆที่จะมีเข้ามานะครับที่จะฟื้นฟูสถานการณ์ต่างๆที่เจอกับความยุ่งยาก ก็จะกลับมาพบกับเส้นทางของความสำเร็จในทิศทางที่ดีที่จะเข้ามาเติมเต็มนะครับความสำเร็จเสร็จสิ้นบริบูรณ์ในทิศทางที่ดีกับการได้รับชัยชนะนะครับเชิดชูเกียรติกับได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่ คน หมู่มากให้การชื่นชอบชื่นชมนิยมนะครับก็เปล่งประกายรัศมี เปล่งแสงเจิดจ้าออกมาในทิศทางที่ดีนะครับกับความเป็นเดอะสตาร์นะครับที่จะสร้างไปสู่ของความมั่งคั่งมั่นคงในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับขึ้นในตำแหน่งที่เก้านะครับตำแหน่งไพ่เลขแห่งมงคลนะครับไพ่เดอะสตาร์การที่จะกลับมาโดดเด่นดังนะครับไม่ว่าโดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการแสดงหรือในเรื่องของ การ เรื่องของประชาสัมพันธ์ใดๆที่ส่งผลในเรื่องของอาศัยมวลชนหมู่มากเข้ามาสนับสนุนนะครับก็จะกลับมาฟื้นฟู โดดเด่นเป็นที่ยอมรับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นประกายรัศมีเจิดจ้าก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับธุรกิจการค้าการขายที่ขาดการสนับสนุนขาดการอุดหนุนที่ผ่านมาก็ได้รับการส่งเสริมให้ รับการสนับสนุนอุดหนุนกันอุ่นหนาฝาคั่งในทิศทางที่มากกว่าเดิมนะครับที่ส่งผลให้เกิดความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับความอุดมสมบูรณ์นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะได้ฟื้นตัวฟื้น ปรับสมดุลขึ้นมานะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินใบแรกนะครับโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาให้นะครับ Eight of Cups หนึ่งถ้วยนะครับกับการที่จะมีเงินก้อนโตๆหรือโอกาสของการมีบ้านมีรถเข้ามาสำหรับบางคนนะครับที่จะโอกาสดีๆนะครับสิ่งคู่ควรที่เข้ามานะครับ Justice นะครับความเหมาะสมคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มค่าเหนื่อยคุ้มความรู้นะครับที่เข้ามาหรือบางคนเงินที่ได้มาจากการไปเคลียร์เคลียร์ในเรื่องของความยุติธรรมของผู้อื่นนะครับที่ส่งผลการเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีให้กับชาวลัคนากันในช่วงเก้าวันนี้นะครับเข้ามาเหมาะสมคู่ควรกับความรู้ความสามารถที่ท่านทุ่มเทที่ท่าน เสียหยาดเหงื่อแรงงานไปนะครับก็เข้ามาอย่างคุ้มค่านะครับและก็การพยายามมีพลังในการที่จะสร้างรายได้หาเงินเข้ามาในช่วงนี้นะครับที่มีความกระตือรือร้นเพราะบางทีบางบางท่านบางสถานการณ์นะครับอาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายที่รอพุ่งตัวอยู่นะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับที่สถานการณ์ของการใช้จ่ายเงินนั้นรอ ที่ให้ต้องหมุนเงินเข้ามาสนับสนุนนะครับจึงพยายามมีพลังเพชเชอร์ในการที่จะกระตือรือร้น เรียกว่าทำงาน อย่างทุ่มเทในช่วงเก้าวันนี้นะครับการที่จะส่งผลให้มีรายได้เข้ามานะครับพลังอะไรที่สามารถดึงดูดรายได้เข้ามาก็มีการทุ่มเทในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ดึงเงินเข้ามานะครับการเปลี่ยนพยายามบางคนอาจจะมีการเดินทาง ไปถึงทางประเทศด้วยนะครับในการที่จะไปสรรหาในเรื่องของให้มีรายได้นะครับ หรือบางคนอาจจะมีการเดินทางไปรับตำแหน่งในต่างประเทศกับการที่จะมีรายได้ต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับหรือการทำธุรกิจกับชาวต่างชาติที่จะสร้างผล ดึงดูดเงินตราจากต่างประเทศเข้ามานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับยวดยานยนต์นะครับที่จะส่งผลรายได้ดึงดูดการเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีอาจจะต้องทุ่มเทเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยนะครับทุ่มความพยายามแต่ก็สามารถที่จะคว้าในไพ่ที่ขึ้นมาในเรื่องของความพยายามในเรื่องของการเงินนะครับทั้งนายนายออฟวานอัศวินถือไม้เท้าแล้วก็เดอะชาริออดนะครับที่ในเรื่องของต้องทุ่มเท ความพยายามพอสมควรนะครับที่อาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยมากเพื่อให้ได้เงินมารายได้มา หรือผลกำไรมาในทิศทางที่ดีนะครับแต่ทุกอย่างก็จะเกิดโอกาสที่ดีให้เกิดขึ้นกับความคู่ควรความเหมาะสมอย่างยุติธรรมนะครับที่มีเข้ามาในทิศทางการเงินให้กับชาวลัคนากันในช่วงเก้าวันนี้นะครับแล้วก็ป้ายใบที่ห้านะครับก็ป้ายอาจจะเตือนด้วยนะครับสำหรับความระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่ต้องให้รัดกุมพอสมควรนะครับซึ่งบางทีในช่วงเก้าวันนี้อาจจะมีปัญหาสะดุดได้เช่นกันในเรื่องของการเงินของชาวลัคนากันนะครับถ้าวางระบบระเบียบไม่ดีนะครับอาจจะ มีสภาวะของการสะดุดแล้วก็ขอพึ่งพาใครไม่ได้หรือบางทีก็ไม่กล้าที่จะไปขอ ความช่วยเหลือจากผู้หนึ่งผู้ใดนะครับจึงตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นนะครับในการที่จะวางระบบระเบียบในการเงินให้เป็นไปอย่างเหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับที่ต้องสร้างพลังให้เกิดขึ้น ให้กับชาวลัคนากันเองนะครับให้ปลอดภัยในสถานการณ์ของการเงินอยู่เสมอตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องวางระบบระเบียบที่ดีในเรื่องของการเงินอย่างไรก็ตามโอกาสของเงิน เงินก้อนนะครับที่มีเข้ามาบางคนก็มีโชคลาภในช่วงเก้าวันนี้นะครับที่สร้างพลังในการดึงดูดเงินก้อนโตๆเข้ามานะครับหรือบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของการมีบ้านมีรถเข้ามานะครับอาจจะด้วย ถ้าไม่จากรายได้จากการงานก็บางทีอาจจะพลังจากความรักความเสน่หาความชื่นชอบของผู้อื่นนะครับที่ มามอบให้ด้วยความรู้สึกดีๆกับเงินก้อนหรือไม่ก็บางทีก็เป็นบ้านเป็นรถนะครับโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาให้นะครับให้กับ ชาวลัคนากันในช่วงเก้าวันนี้นะครับสถานการณ์ของไพ่ที่ขึ้นมานะครับมีต้องระมัดระวังก็คือไพ่ห้าไม้เท้าเท่านั้นนะครับที่อาจจะเจอสภาวะของการสะดุดในเรื่องของการเงินในช่วงเก้าวันนี้นะครับถ้าวางระบบระเบียบไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ต้องวางระบบระเบียบการเงินให้เหมาะสมนะครับก็จะทำให้ ชาว ลัคนากันจะมีความปลอดภัยในเรื่องของการเงินนะครับตนเป็นที่พึ่งอยู่ ของตนอยู่ตลอดเวลาในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็จะมีความปลอดภัยในเรื่องเส้นทางของการเงินในเก้าวันนี้นะครับอาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยสักนิดการที่จะทุ่ม หาแรงกายแรงใจในการที่จะสรรหารายได้เข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับแต่ทุกอย่างก็จะเข้ามาอย่างคู่ควรนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับไพ่ห้าใบนะครับ Two of Pentacles สองเหรียญนะครับการพยายามนะครับในการที่จะปรับสมดุล อย่างมีคุณค่าที่ดีนะครับ อะไรที่เข้ามาเหมือนกับปาฏิหาริย์นะครับหรือบางคนพบกับคนที่อาจจะดูอ่อนเยาว์นะครับอ่อนวัยที่เข้ามาสร้างความรู้สึกเบิกบานให้เกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึงนะครับบางทีไปพบกันในที่ใดที่หนึ่งแล้วก็เกิดการปิ๊งกันขึ้นแล้วก็เกิดความรู้สึกในทิศทางที่ดีเหมือนกับ เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อนั่นเองนะครับที่มีเข้ามากับความรู้สึกที่ดีๆ ให้เกิดความรักความสัมพันธ์นะครับบางคนก็เจอกับคนที่ไปต่างพื้นที่ต่างถิ่นต่าง จังหวัดนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ได้ที่เข้ามา สร้างความสัมพันธ์แบบรวดเร็วนะครับอันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามา สร้างความสัมพันธ์บางทีเจอคนที่รุก ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเมื่อเจอคบกันรู้สึกดีๆกันแล้วก็แม้จะเป็นช่วงเริ่มต้นกันก็จริงนะครับแต่อาจจะ มีความกระตือรือร้นมีพลังในการที่จะสานความรักความสัมพันธ์นะครับเรียกว่า ตามจีบตามอะไรที่ เช้าถึงเย็นถึงก็ว่าได้นะครับที่จะสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นแบบรวดเร็วนะครับอันนี้ก็ดูดีๆด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์นะครับบางทีก็มาไวแล้วก็ไปไวได้เช่นกันนะครับในความรักที่บางทีเหมือนจับฉวยนะครับที่เหมือนสายลมที่พัดแวบเข้ามาให้เกิดความรู้สึกดีแล้วก็อาจจะพัดผ่านไปก็ได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับและก็ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ของคนคบหรือคนคู่ก็ตามนะครับสิ่ง สถานการณ์เหล่านั้นจะได้รับการเยียวยาแก้ไขในทิศทางที่ดีนะครับปัญหาเหล่านั้นก็จะคลี่คลายออกไปนะครับก็เหมือนไพ่ใบแรกในเรื่องของการ ที่พยายามทุ่มเทปรับสมดุลให้เกิดความเหมาะสมขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อทุ่มเทพยายามสถานการณ์ของความ เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็จะได้รับการเยียวยาแก้ไขในทิศทาง ที่ดีต่อไปนะครับแล้วก็ไพ่ ใบที่ห้านะครับใบสุดท้ายในเรื่องของความรักนะครับการรู้จักรอคอยรู้จักอดทนอดกลั้นนะครับกับสถานการณ์เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ที่มันมีอุปสรรคปัญหานั้นได้รับการคลี่คลายเยียวยาในทิศทางที่ดีนะครับก็ต้องรู้จักในเรื่องของการรอคอยในเรื่องของการอดทนความพยายามนะครับทุ่มเทและก็ช่วงที่มีการรอคอยอดกลั้นนั้นก็สร้างพลังดีๆให้เกิดขึ้นนะครับมองหลายๆแง่หลายๆมุมในโลกที่สดใสกว่าเดิมนะครับก็จะทำให้สิ่งดีๆได้รับการคลี่คลายในความรักความสัมพันธ์ไปสู่ความสดใสความสว่างก็จะเกิดขึ้นบางทีก็ เส้นทางที่เราคาดไม่ถึงว่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีก็จะมีเข้ามาเติมเต็มนะครับบางทีความรู้สึก ที่ไม่เคยมอบให้กันในความรักความสัมพันธ์ของคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับบางทีที่ผ่านมาไม่เคยมอบความรู้สึกที่ดีๆที่ไม่เคยปฏิบัติต่อกันก็อาจจะนำมาใช้ในช่วงเก้าวันนี้นะครับที่มอบความรู้สึก ดีๆทำให้รู้สึกเบิกบานอบอุ่นแช่มชื่นต่อจิตใจนะครับที่ทำให้สดใส ก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่จะพัฒนาไปสู่ของ ความสัมพันธ์ที่ออกจากสถานการณ์ของเป็นปัญหานะครับบางคู่บางคนก็อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับหรือบางทีบางคนก็ไปร่วมใน กิจกรรมที่มีการจัดสรรขึ้นในเรื่องของการอบรมสัมมนาอะไรก็ตามแต่นะครับที่มีเพิ่มเติม เข้ามาแล้วก็มีการผสมผสานในเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามาด้วยนะครับที่มีการนำคนรักหรือคนคู่นะครับที่พาไปร่วมในกิจกรรมได้ด้วยนะครับก็จะเป็นทิศทางที่ดีที่จะผูกพันความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับเพื่อกำจัดอะไรที่เป็นปัญหาออกไปส่วนที่ไม่มีปัญหาก็ได้ไปเติมเต็มในความรู้สึกที่ดีๆเหมือนปาฏิหาริย์หรือความสดใสที่เข้ามาสร้างความรู้สึกดีๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เหมือนกับวัย วัยสดชื่นแห่งความรักที่ได้เริ่มที่มีเข้ามาเหมือนกับไปได้ฮันนีมูนกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนมีคู่นะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะเข้ามาปรับสมดุลให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับความผูกพันที่ดีๆส่วนคนที่โสดก็ว่าดังกล่าวนะครับบางคนก็พบพบไกลที่ เข้ามาแบบเหลือเชื่อหรือการเดินทางได้พบกันนะครับ ก็จะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในทิศทางที่จะดีต่อไปนะครับส่วนคนที่เข้ามาสร้างความผูกพันให้กับคนโสดในช่วงเก้าวันนี้นะครับก็มีตั้งธาตุดินนะครับพฤษภมังกรกันแล้วก็มีตั้งธาตุน้ำนะครับมีนกรกฎพิจิกนะครับและธาตุไฟก็มีนะครับก็ เมษสิงห์ธนูนะครับแล้วก็มีตั้งธาตุลมด้วยนะครับที่มี เมถุนตุลกุมนะครับก็มีครบทั้งสี่ธาตุนะครับก็ไม่ว่าจะธาตุใดก็ตามที่เข้ามาคบมาพบกันให้เกิดความรู้สึกสดชื่นเบิกบานก็ด้วยความรู้สึกที่ดีๆเข้าหากันในช่วงแรกๆนะครับกับความผูกพัน ที่เห็นกันปิ๊งกันก็ไม่ใส่ใจในเรื่องของการที่จะเคยเกิดปีไหนธาตุอะไรนะครับราศีอะไรนั่นเป็นเรื่องของทีหลังนะครับสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นก็ด้วยความถูกตาต้องใจนั่นเองนะครับแล้วก็นี่ก็คือสถานการณ์ ทั้งหมดนี้ในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้ในช่วงเก้าวันนี้นะครับของชาวลัคนากันนะครับ และก็ในเรื่องของการที่จะเสริมพลังบุญบารมีให้เกิดขึ้นนะครับ ก็มักจะมีพูดเสริมในใต้คลิปนะครับก็การที่เรามีพลังสดใสนะครับเพราะว่าจะให้แก้เคล็ดนั้นก็หมอไม่มีอะไรที่แนะนำให้แก้เคล็ดนะครับเพราะว่าบางคนนั้นก็ไม่มีโอกาสในเรื่องของเวลาไม่มีโอกาสในเรื่องของเงินทุนในการที่จะไปแก้เคล็ดนะครับแต่สำหรับคนที่ มีเวลามีเงินทุนก็ปฏิบัติได้ตามคำแนะนำของแต่ละ สำนักนะครับที่มีคำแนะนำที่ดีๆนะครับแต่ของหมอนั้นแนะนำให้ แต่ละท่านนั้นมีพลังที่สดใสในทุกๆวันนะครับตื่นเช้ามานะครับลืมตาขึ้นมาก็สร้างพลังให้จิตใจแจ่มใสเบิกบานมียิ้มมีรักให้กับตัวเองนะครับสร้างพลังงานบวกๆก็จะเป็นพลังดีๆในการที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับแล้วก็ปฏิบัติรักษาศีล ลาปฏิบัติธรรมห้าศีลห้าธรรมห้าอยู่เป็นเนืองนิดนะครับก็จะเป็นที่รัก ที่เอ็นดู ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทวดาอยู่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับจะทำอะไร ก็จะเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีบางสถานการณ์นั้นเราคิดว่าอยู่ในสถานการณ์ของวิกฤตนะครับที่บางทีคิดว่าไม่สามารถผ่านไปได้แต่เมื่อเราเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาก็จะเข้ามาเกื้อหนุนส่งเสริมให้เราผ่านวิกฤตนั้นได้ด้วยดีนะครับสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาแทนที่นะครับการดูแลงานของเรานะครับธุรกิจของเราให้มีความสำเร็จเติบโตก็เอาหลักธรรมะเข้ามานะครับอิทธิบาทสี่นะครับมีฉันทะวิริยะจิตตะและก็วิมังสานะครับในเรื่องของการรักในหน้าที่การงานในเรื่องของการใส่ใจขยันหมั่นเพียรนะครับและเรื่องของการคิดใคร่ครวญไตร่ตรองอย่างรอบคอบในเรื่องการงานหน้าที่ของเราและก็มีการนำมาพัฒนาปรับปรุงแก้ไขแก้จุดเสียออกไปเสริมพลังที่เป็นจุดที่ดีเข้ามาก็จะทำให้เราเกิดความสำเร็จนะครับและในการงานที่ทำร่วมกับผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันหรือลูกน้องหัวหน้านะครับนำพรหมวิหารสี่เข้ามาดูแลด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับก็จะเป็นพลังดีๆทำให้ความรักความสามัคคีเกิดขึ้นนะครับที่จะส่งผลในเรื่องของธุรกิจการงานนั้นเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จนะครับทั้งสองหลักธรรมะนี้ก็เป็นทิศทางดีๆทางพุทธศาสนานะครับที่นำมาใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยนะครับ ก็จะทำให้มีความสำเร็จมีความเติบโตนะครับบางคนถามว่าทำไมไม่สำเร็จไม่หน้าที่การงานไม่เติบโตไม่รุ่งเรืองเราเคยถามดูหรือยังว่าเราเคยรักกับหน้าที่ที่เราทำงานแล้วหรือยังเราเคยขยันหมั่นเพียรเต็มที่แล้วหรือยังเราเคยใส่ใจ มองถึงปัญหาของการงานที่เราทำแล้วหรือยังและเรามานำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นแล้วหรือยังนี่เป็นคำถามในปรม ในอิทธิบาทสี่นะครับก็ในเรื่องของฉันทะ วิริยะจิตตะและก็วิมังสานั่นเองนะครับถ้าเราย้อนถามดูดีๆก็จะพบความสำเร็จนะครับนี่ก็เป็นแนวทาง ที่เป็นการเสริมบารมีได้ด้วยและก็ถ้าว่าจะเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็นี่คือทั้งหมดในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักของชาวลัคนากันนะครับในช่วงเก้าวันวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้ก็โดยประมาณนี้นะครับขอขอขอบคุณขอให้ชาวลัคนากันทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ